ครับ อืมขนมจีนน้ำยาแซ่บๆนะ คนเดิมครับ กลับมาแล้ว กลับมาไวด้วย หนีไปเที่ยวคืนเดียวกลับมาแล้ว อื้อหือ อร่อยอร่อยครับ ขนมจีนน้ำยา แม่ยายฝากมาให้ แซ่บ เหมือนจะแซ่บอันเนี้ย
ก็ต้องแซ่บดิ หมดหม้อหม้อใหญ่
จริงนะ
จริง
อื
เฮียอานทำฝีมือแม่ครัวไม่แซ่บได้ไง
ม แม่มองกล้องหน่อย แซ่บเวอร์
แซ่บเลย
อ่า
ขาดกะหล่ำ
ต่อด้วยกากหมู
แคบหมู
แคบหมู
ไม่ใช่
อืม
พอ จะอ้วนละ
อ่ะกิน
อืมอร่อย
กินโชว์หน่อยดิว่าแซ่บจริงไหม
รู้งี้เอามาสองอันดีกว่าว่ะ
หืม กินกินโชว์หน่อยดิ ไม่ใช่กินเนี้ย อืม ก็เป็นตาแซ่บนะ
แซ่บ
เข้าเนื้อเห็นเห็น อ่ะกินเลย
หนูอยากกินลาบกุ้งว่ะ
อืม อืม อีกอีก อีกทีดิ อืม แซ่บ